ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดี
เธอ อยากกลับมาไหม
แสงดวงดาวที่ดูอบอุ่น ทำไมยิ่งมองยิ่งหนาว
บอกว่าขออาสาสมัครนักร้องร่วมบุญนะคะ เพื่อนๆนักร้องดังมากันเยอะเลยค่ะ ทั้งโอ๊ตปราโมทนะคะอ๊อฟปองศักดิ์แพรวคณิตกุลคาริสา และอีกหลายคนค่ะ ผลัดกันมาร้องเล่นพูดคุยกันเองนะคะ เบื้องหน้านี่เป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่สนุกค่ะ เต็มอิ่มไปด้วยเพลงคุ้นหู แต่เบื้องหลังทุกคนนี่ช่วยกันเต็มที่เลยนะคะในการหารายได้ต่อลมหายใจ เพราะนี่เป็นกิจกรรมนะคะระดมเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อสร้างห้องความดันลบสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านะคะก็ยังมีการรวมตัวกันร้องเพลงได้เงินบริจาคนี่มากถึง 7 หลักนะคะ ได้หลักล้านมาก็ซื้อแล้วก็ส่งต่อค่ะ มีทั้งเครื่องผลิตออกซิเจนเกือบ 100 เครื่อง ส่งไปนะคะทั้งโรงพยาบาลศรีธัญญา โรงพยาบาลสามพรานนะคะ โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร มูลนิธิดวงประทีปมูลนิธิกระจกเงา แต่ปัญหาใหญ่ค่ะคือขาดรถขนส่งอุปกรณ์ ก็เลยทำให้นะคะมีการขออาสาสมัครขึ้นมาค่ะ
คนที่เป็นแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าในปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยโควิด แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครหรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตอนแรกที่เขาบอกเรามาเนี่ยราคาเครื่องอยู่ประมาณ 12,000 บาท แต่ว่าราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะทางคุณหมอที่รู้จักกันเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟต่อการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราเลยจำเป็นต้องขออาสาสมัครว่าใคร รถยนต์ส่วนบุคคลหรือใครก็แล้วแต่ที่เดินทางผ่านไป แล้วสามารถขนส่งให้เราได้เนี่ยฝากติดต่อเรามาหน่อยซึ่งโอ้โหมีคนติดต่อมาเยอะมากเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันช่วยกันนะครับ
สำหรับผลงานเพลงนะคะของคุณป๊อปเองต้องดูสถานการณ์กันก่อนค่ะ ถึงจะประชุมออนไลน์กันได้แต่งเพลงกันได้ก็จริง ก็ยังติดอยู่การห้องอัดนะคะการเข้าห้องอัดเพราะว่าเกรงเรื่องจำนวนคนทำงาน ตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่ค่ะว่าจะปล่อยเพลงใหม่ได้ทันช่วงเดือนกันยายนนี้ตามแผนหรือเปล่านะคะ